ว่าซั่นเนาะ
นางเอกให้เบิดเรื่อง
นะครับผม
ก็ อ๋อโอเคค่ะดีใจค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่รอคอย <laughs> นะคะเพราะว่าเลื่อน
วันนี้ที่รอคอย
เอาเอา
มาหลายรอบแล้วเหมือนกัน
เอาก็เอาปากออกนี่เป็นหยัง
<laughs> เอาออกว่าได้แม่ใส่เลย
เจ้
โอเค
อ๋อได้
อ่า ดีใจค่ะดีใจค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็วันนี้ที่รอคอยอ่าของทีมงานทุกๆท่านนะคะที่
ครับผม
ที่รอกันมาอ่า
ใช่ เดี๋ยวให้พระเอกของเรื่องพูดบ้างดีกว่าเชิญครับ
ครับผม
ผมเป็นผู้กำกับ
<laughs>
อ่ะ
โอ้ยเว้าไปรอด
เอาเป็นไงคะผู้กำกับ
ไม่ครับก็ก็ดีใจครับผมที่วันนี้เนี่ยภาพยนตร์เราได้ on air สักทีนะครับผมรู้สึกว่าเออมันมันเป็นมันเป็นเหมือนอีกหนึ่งการแสดงของโอบแล้วก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งการทำงานของโอบรู้สึกว่าอยากให้คนคนอื่นหมายถึงว่าผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันสักทีครับผม
อืม
ใช่
รอรอมานานเท่าไหร่ละ
จริงๆตอนแรกมีแผนว่าจะ on ตั้งแต่เหมือนสองปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเนื่องด้วยมาตรการอะไรอย่างเงี้ยเลยเลยทำให้ต้องเลื่อนออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนมาถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ความสนุกสนานในเรื่องอะครับคือต้องบอกก่อนว่าเออเขา มีหลากหลายอารมณ์เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่คือ จริงๆแล้วเนี่ยทีมเราเนี่ยมีนักแสดงเยอะมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยมี
เยอะ
character ที่ค่อนข้างจัดเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันจะเป็นการเติมสีสันให้กับหนังเรื่องนี้ครับผมแม่ไม่พูดหน่อยเลยเหรอ
<laughs> สนุกไหมแม่
โอ้ย โอ้ยข่อยก็อยากเว้าอยู่ข่อยอึดอัดมาโดนแล้วเด้เนี่ย มื้อนี้ข่อยสวงวะสวงวะเลย
อืม
วันนี้ฉันโล่งอก
อ่ามีมีล่าม
เออ
วันนี้ฉันโล่งอก
ด้วยโอเค
เพราะว่าไปใส่มีแต่คนว่าปันไดสีทะฉายจักเทือ
อ่า
เพราะว่าไปไหนมีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่จะฉายสักที
เออ เออ
อ่า
ข่อยก็งุดหงิดงุดหงิดแล้วข่อยบอกว่าเดี๋ยวก็ได้เบิ้งเดี๋ยวก็ได้เบิ้ง
เดี๋ยวก็ได้ดูแล้ว
ข่อยอยากเบิ้ง
เออใกล้
นี่
ข่อย
แล้ว
โอ้ได้แล้วได้
อยากเบิ้งเจ้าสองคนเถียงกันอยู่ข้างหัวนั่น
เออ
เออ
อ่า
ว่า
งานมันสิเป็นจังไดแม่นบ่
ข่อยก็ว่า มันสิได้ฉายบ่เขาว่า ว่าเจ้าเว่ายังสั่นจังได
อย่าพูดอย่างนั้นเออ
สห มงคลสยาง
อืม
เวิร์กพอยสยาง
เออ
โนพอมแพม
นี่
เขาก็ว่าเอาเจ้าเว่าภาษาหยังข่อยก็เว่าภาษาปากีสนี่ล่ะข่อยว่าสหมงคลสยางเออเวิร์กพอยสยางเพิ่นบ่มีทางตันดอกเพิ่นมีแต่ทางลง
เออ
เออ
โอเค
อ่า
ข่อยบอกบัดนี้มือนี้มือนี้ข่อยดีใจแล้วเด้
อ่า
ได้ใช้แล้วเนาะ
ได้ฉายแล้วสิบ่มีผู้ถามข่อยอีกเพราะฉะนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
เออ อ่ะ ค่ะ
ซ่อนส่วนกันมาเบิ่งหลายๆเอาว่าอยากเบิ่งอ่ะ
อ่า
มาเบิ่งหลายๆถือผ้าเช็ดหน้ามานำ
เอา
ว่ายังไงแม่
อ่า
เอาเวลาหัวเราะ
โอ้
กันน้ำตาไหลเด้
โอ้
โอ
อ่า
เอ้อน้ำตาไหลหัวจนน้ำตาไหล
อ่า
เออ
นี่ละ
ครับ
คอยเบิ่ง โนพอมแพม
เออ
โอ้ยบ่มีแนวสิเปรียบพระเอกนางเอกข่อย
อืม
อีหลี
เออ
มีที่นี่ที่เดียว
เออ
คนอีสานคนอีสานมีแต่คนหน้าตาดี
<laughs> คนอีสานเนี่ยหน้าตาดีทั้งนั้นเลย
เออ
อืม
ยะสว่าจะคนอีสานหลาย
เอาอีกกระถึงอีก
ค่ะ
เฮ็ดหน้ากะคนอีสานได้เฮ็ดให้กินน่ะ
เออ
อืม
สร้างบ้านเนี่ยก็แม่นอีสานได้เฮ็ดให้อยู่เนี่ยหาแดกดากเงย
อืม
ได้ครับผมต้องถามว่าเอ่อเรื่องนี้เนี่ยไม่มีพูดภาษากลางเลยของผมเนี่ยไม่มีพูดภาษากลางเลยแต่ว่าผมก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วล่ะแต่ทีนี้เนี่ยคนดูจะต้องเป็นคนตัดสินแล้วครับว่าว่าแบบว่าเออเราพอจะได้ไหมเนาะก็ถ้าสมมุติว่าดูแล้วเนี่ยจะมีคำติคำชมอะไรก็สามารถส่งมาได้นะครับยินดีมากๆเลย
เออ
ให้พี่เต้ให้ให้ให้พี่เต้
ไม่ใช่
บทคร่าวๆ
เล่าเรื่อง
บทคร่าวๆเหรอฮะ
อ่ะแล้วบทเป็น
ได้อยู่แล้ว
ลืมมะเนี่ย
รับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นพี่แมนนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นอ่าวิศวกรเจ้าชู้
ครับ
อ่าชอบเล่นหูเล่นตากับสาวๆนะฮะ
ใช่
ครับผม
อยู่ในเรื่องก็จะเป็นแฟนกันค่ะเป็นแฟนเป็นแฟนกับแอนก่อนอ่าเป็นแฟนกับเฟิร์นก่อนแล้วก็
<laughs> เป็นแฟนกัน ครับผม
ก็เจ้าชู้
ไม่ใช่แค่ในเรื่อง
ฮะ เฮ้ยอย่าพูดไป
<laughs> หยอกหยอกหยอก
จริงอ๋อจริงๆเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็คือเหมือนกับว่า มีเรื่องที่จะต้องทำให้
เสียอกเสียใจ
เสียอกเสียใจอยู่ตลอดเวลาอ่าก็เลยอยากจะเลิกแต่นี่ก็ไม่ยอมเลิกค่ะ
มีสาวๆ แต่เขาอยากฟังเรื่องราวใช่ไหม
โอ้ยอย่าเฝ้าเว้าไป
ใช่
เนี่ยเห็นไหม
ยาวเพิ่นสิเบิดเดี๋ยวเพิ่นสิบ่เบิ่งแด้
อ้าวไม่เว่าบ่ โอ้
อ่าเดี๋ยวผมผมรวบรัดตัดตอนให้นะ
เออครับผม อ่า
โอ้โห
ก็คือ
ครับผม
ผมเนี่ยเป็นเอ่อเป็นหนุ่มอีสานนะครับผมที่เข้าไปทำงานในกรุงเทพครับผมแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองว่ะแล้วเราก็อยากกลับบ้านมาดูแลแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็กลับมาที่ภาคอีสานนะครับผมแล้วก็มีความฝันว่าอยากจะเปิดร้านลาบ
ถูกต้อง
จังหวัดอะไร
จังหวัดขอนแก่นเนี่ย
อ่า
ใช่จังหวัดขอนแก่นทีเนี้ยแล้วทีนี้เราก็เลยกลับมาแล้วก็ดันมาเจอกับเฟิร์นนะครับผมซึ่งเฟิร์นเนี่ยก็เลยมาเอ่อตอนนั้นกำลังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคาราคาซังกับพี่
อืม อืม
อ่า
แมนอยู่
ใช
ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยมาขอให้เราช่วยเป็นแฟนหน่อยแบบแกล้งหลอกๆเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าให้เราเนี่ยเป็นแฟนหลอกๆกับเฟิร์นแล้วที่เนี่ยไปหลอกพี่แมนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
่
เลิกไปเลิกไป
ประมาณนั้น
อ๋อ
อ่า
ประมาณนั้น
เฮ้ย
ม้วนเซินลั่นล่ะ
ใช่ครับผม
สนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ผู้ใดบ่ได้เบิ่งเรื่องนี้เซยเซย
อ่ะพี่บอย พี่บอยพูดหน่อย
อ้าวบอยพูดผู้กำกับ
ความสนุกในหนังเรื่องนี้ก็จะเป็น อ่า มันจะมีความพิเศษตรงที่ผมได้พระเอกน้องโอบ ซึ่งเป็นคน ภาคไหนไม่รู้
ภาคกลางครับ
ภาคกลาง
อ่า
เฮ้ยไม่รู้เลย
แต่มาพูดอีสานทั้งเรื่อง
ครับผม
เออแล้วก็พูด พูดอีสานอ่ะ ส่วนจะพูด แบบไหนอ่ะอยากให้ทุกคนไปติดตาม ความม่วนความสนุก แล้วก็มีนางเอกซุปเปอร์สตาร์เป็น เป็น
เอกหมอลำ
นางเอกหมอลำ
นางเอกหมอลำ
อืม
ปฐมบันเทิงศิลป์
เอ้ยง่ายแล้ว
ที่
มาง่ายแล้ว
<laughs>
เป็นนางเอกหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่ว่าอัปเดตอีกแล้ว
เออสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
สาวน้อย
ค่ะ
ซึ่งแล้วก็ได้เต้ยซึ่งสองคนเนี้ย เขาจะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัย ก่อนยังไม่เข้า
อยู่ช้าสวรรค์
ประกวดอ่าใช
วงการ
ค่รับ
ก็เป็นเป็นคนขอนแก่นแล้วแม่ก็เป็นคนขอนแก่น
อืม
ก็
แม่ลูกเคิง
มันก็ มันก็เลยมีความม่วนความสนุกอยู่อยู่อยู่ในหนังเรื่องนี้ ถ่ายที่ถ่ายทำที่จังหวัดขอนแก่นทั้งเรื่องนะ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ อ่ะ
ค่ะฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวไทบ้านอีสานจ้วดด้วยนะคะ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ดูหนังเรื่องนี้แล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะคิดถึงบ้านอืมแล้วก็ครบรสจริงๆสำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะ
อืม
อ๋อ เป็นเศร้าอ่าภาษาอีสานเนาะค่ะ ฝากไว้นำแน่ด้วยค่ะพี่น้องนะคะ อยากให้พี่น้องไปเบิ่งกันหลายๆค่ะผู้บ่าวไทบ้านอีสานจ้วด ม่วนมันฮา
อืม
หนังเรื่องนี้รับรองว่าบ่ผิดหวังมีแต่รอยยิ้ม
จ้ะ
ค่ะ
ในเรื่องนี้มีหมอลำบ่
มีหมอลำบ่มีบ่น้อ <laughs> มีมีบ่มีต้องไปคอยติดตามเบิ่งค่ะ
ครับผม วันที่ สิบแปด
วัน
พฤศจิกายนนี้ครับผม ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับผม
ว่ามันสิจวดซ้ำใดค่ะ
อ่า
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ